สวัสดีค่ะ มีข้อมูลสาระดีๆ มานำเสนอ รู้จักใบชะครามพืชท้องถิ่นจากป่าชายเลนที่เต็มไปด้วยสารอาหารและคุณประโยชน์ ใบชะคราม คือพืชพื้นบ้านตามแนวป่าชายเลนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยรสชาติเค็มตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นผลมาจากการดูดซึมความเค็มจากดินที่มันเติบโตทำให้เป็นวัตถุดิบที่นิยมนำมาปรุงอาหาร โดยเฉพาะในเมนูอาหารคาวของไทยอย่างไรก็ตามการบริโภคใบชะครามก็มีทั้งประโยชน์ต่อสุขภาพและข้อควรระวังที่ต้องรู้ เพื่อให้สามารถนำมาบริโภคได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยที่สุด ประโยชน์ของใบชะครามที่ให้มากกว่าความอร่อย แม้จะมีรสชาติเค็มแต่ใบชะครามก็อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายได้แก่ แหล่งวิตามินและแร่ธาตุสำคัญ ใบชะครามมีวิตามิน A และแคลเซียมในปริมาณสูง ซึ่งช่วยบำรุงสายตาและกระดูกให้แข็งแรงนอกจากนี้ยังมีธาตุเหล็กที่ช่วยบำรุงเลือดและป้องกันภาวะโลหิตจาง สารต้านอนุมูลอิสระสูง ใบชะครามมีสารเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งและช่วยชะลอวัย มีใยอาหารสูง การบริโภคใบชะครามช่วยเพิ่มใยอาหารให้กับร่างกาย ซึ่งช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่ายและป้องกันอาการท้องผูก สรรพคุณทางยา ตามตำราแพทย์แผนไทยใบชะครามมีสรรพคุณในการช่วยบำรุงกำลังแก้ไข้และยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย จึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ข้อควรระวังและโทษของใบชะครามที่ควรรู้ แม้จะมีประโยชน์แต่การบริโภคใบชะครามโดยไม่ระมัดระวังก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้เช่นกัน ดังนี้ มีปริมาณโซเดียมสูง ด้วยรสชาติที่เค็มตามธรรมชาติใบชะครามจึงมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างสูง การบริโภคมากเกินไปอาจเพิ่มความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงและโรคไตโดยเฉพาะในผู้ที่มีภาวะสุขภาพที่ต้องควบคุมปริมาณโซเดียม การสะสมของสารบางชนิด การเติบโตในพื้นที่ที่มีความเค็มจัดอาจทำให้ใบชะครามสะสมสารบางชนิดไว้ในปริมาณมาก ซึ่งหากไม่นำมาลวกน้ำให้ถูกวิธีก็อาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ ทานใบชะครามอย่างไรให้ปลอดภัยและได้ประโยชน์ เพื่อลดความเสี่ยงและได้รับประโยชน์สูงสุดจากการบริโภคใบชะครามควรปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ ลวกก่อนปรุงอาหาร สิ่งสำคัญที่สุดคือการนำใบชะครามไปลวกในน้ำเดือดก่อนเพื่อลดความเค็มและทำให้นิ่มลง บริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ควรบริโภคในปริมาณที่มากเกินไปโดยเฉพาะผู้ที่มีความดันโลหิตสูงหรือโรคไต เลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ควรเลือกซื้อใบชะครามจากแหล่งที่สะอาดและเชื่อถือได้เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนของสารพิษหรือสารเคมี ใบชะครามเป็นพืชพื้นบ้านที่มีคุณค่าทางโภชนาการและสรรพคุณทางยามากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังเรื่องปริมาณโซเดียมที่สูง การทำความเข้าใจทั้งประโยชน์และโทษของใบชะครามจะช่วยให้คุณสามารถนำมาปรุงอาหารได้อย่างปลอดภัยและได้รับความอร่อยควบคู่ไปกับสุขภาพที่ดี มีใครชอบกินใบชะครามกันบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ